กล่องนี้สองร้อยกรอบกรอบ
เอ
ฉ่ำๆมีลงมาเยอะฮะเกือบเกือบร้อยโลเพราะว่า
ลงมาเยอะ
ถ้าเจ็ดสิบโลนี่หมดหัวค่ำ
อืมครับ
วันนี้เราเอามาเยอะหน่อยฮะเกือบเกือบร้อยโลกรอบกรอบฉ่ำๆเลยฮะ
กรอบฉ่ำๆนะไม่กรอบไม่ฉ่ำไม่ขายนะครับ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายครับผมร้อนกรอบกรอบขึ้นมานะครับ ร้อนกรอบกรอบขึ้นมานะครับ ทอดไปขายไปนะทอดไปขายไปนะครับน้ำมันใหม่ๆนะครับทุกวัน
อ่านะครับ สวัสดีนะครับตะลอนถ่ายคลิป YouTube คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ หาดจอมเทียนพัทยานะครับก็อยู่ที่พัทยาซอยสิบเก้านะครับก็มาอัปเดตร้าน หมูกรอบอินดี้โปโก้นะครับก็เป็นร้านเด็ดร้านดัง เมืองพัทยาเลยนะครับตอนนี้ลูกค้าเยอะมากๆนะครับเวลาตอนนี้ก็จะสามทุ่มแล้วนะครับลูกค้ายังเยอะอยู่เลยนะครับรู้สึกว่าพี่เขาจะเพิ่มนะครับ หมูกรอบเพิ่มมาอีกน่าจะเป็นร้อยโลเลยนะครับทุกคนนะฮะ มาเดี๋ยวเราเข้ามาชมบรรยากาศภายในร้านกันนะครับ สวัสดีพี่โปโก้ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับเป็นไงบ้างพี่สบายดีนะ
สบายดีนะครับ
อือยังขายดี
ขายดีเหมือนเดิม
เหมือนเดิมนะครับ
ขายดีขึ้นเรื่อยๆทุกวัน
ครับผม
ครับเพราะว่าอร่อยเหมือนเดิม
อร่อยเหมือนเดิมนะครับตอนนี้ยังขายขีดละเจ็ดสิบไหมครับพี่
เจ็ดสิบบาทหมูขึ้นมาหลายราคาแล้วเนี่ยยังขึ้น <laughs> ยังขายเจ็ดสิบบาทเหมือนเดิม
ครับ โอ้โหลูกค้าเยอะมากพี่ โอ้โหสุดยอดมากครับ
ครับเพราะว่ากรอบจริงอร่อยจริงไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขาย
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายนะครับ
ครับผม
วันนี้หางหมูไม่เห็นเลยครับวันนี้
หางหมูหมดไปแล้วครับ
หมดแล้วใช่ไหม โอ้โหหมดไปแล้ว
ครับ
ก็เหลือแต่หมูกรอบนะครับ
เหลือแต่หมูกรอบอย่างเดียวครับ
ก็ทีเด็ดทางร้านเขาพี่ของพี่เขาก็จะเป็นน้ำจิ้มด้วยนะทุกคนน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็
อ่า
น้ำจิ้มหวานนะครับ นี่นะลูกค้าหน้าร้านเยอะมากนะครับ
เข้าช่องไม่ได้เลยหาทางเข้าอยู่นะคะ
ครับผม ก็ พื้นที่จะแคบนิดนึงนะครับเพราะว่าหน้าร้านก็จะเป็นลูกค้านะครับ
เอาไปนี่สิบบาทไหม
นี่นะครับ หมูกรอบอินดี้โปรโก้นะครับก็เป็น
หมูกรอบทอดหม้อนะครับ
อดีต นักกอล์ฟนะครับมือโปรเลยนะครับที่
ครับผม
เดินสายอาชีพนะครับก็ผันตัวมาขาย หมูกรอบ โดยสูตรนี้ก็เป็นสูตรที่พี่เขาคิดคนเองเพราะว่าเป็น
เคยเป็นเชฟมาก่อน
อดีตเชฟโรงแรมนะครับ
สองร้อย กล่องนี้สองร้อยกรอบกรอบช่ำๆเลยนะครับ
นี่นะอันนี้สองร้อยบาทนะครับพี่เนาะ
ครับผม
สองร้อยฉ่ำๆ
ครับผม
วันนี้ทำร้อยนะคะโอนแล้วค่ะ
นี่นะฮะ
สองร้อยค่ะ
ตัวนี้ทางร้านเขาจะของพี่โกโก้จะ ทอดไว้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะเอาไปลงน้ำกระทะร้อนอีกทีนะฮะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ลองให้ สุกมาจากบ้านแล้วมาให้ร้อนให้กรอบที่นี่
อืมครับนี่เลยนะครับทุกคน
ฉ่ำๆเด้งๆเลยครับ
น้ำจิ้มหมดแล้ว
บอกบอกเจ๊
ฉ่ำๆเด้งๆเลยนะฮะ โอ้โห
บอกเจ๊บอกเจ๊
ขายดีเหมือนแจกฟรีเลยนะฮะ สุดยอดมากครับพี่
ขายรวดเดียวรวดเดียว
อันนี้คือขายรวดเดียวจบเลยนะฮะ
มารวดเดียวก็เริ่มสตาร์ทก็รวดเดียวเลย
แสดงว่าวันนี้พี่ลงเยอะเลยใช่ไหมครับพี่
ครับวันนี้วันนี้เกือบร้อยโลครับ
โอ้โห
เกือบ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 ไม่ถึง
ถ้าปกติที่ผมมาถ่ายห้าสิบเจ็ดสิบน่าจะหมดไปแล้วนะครับเวลานี้
ครับ วันนี้ลงมาเยอะฮะเกือบเกือบร้อยโลเพราะว่า
ลงมาเยอะ
ถ้าเจ็ดสิบโลทั้งหมดหัวค่ำ
อืมครับ
อันนี้เราเอามาเยอะหน่อยฮะเกือบเกือบร้อยโลกรอบๆฉ่ำๆเลยฮะ
กรอบฉ่ำนะไม่กรอบไม่ฉ่ำไม่ขายนะครับ
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายครับผม
ครับเอนะ
อาคิวต่อไปเท่าไหร่จ๊ะ คิวต่อ
ร้อยหนึ่งค่ะร้อยหนึ่งก่อนเดี๋ยวน้องให้น้องได้ก่อน
มามา
วันนี้หางหมูหมดไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เรียบร้อยครับผม
โอ้โหลูกค้ามา ไม่ทันก็ไม่ได้กินนะครับ
คิวต่อไปว่ามานี่คือหนึ่งร้อยบาท
อันนี้หนึ่งร้อยบาทนะครับทุกคน
ครับผม ร้อนร้อนกรอบกรอบ กรอบกรอบร้อนร้อน
นี่นะครับกรอบๆนะครับร้อนๆนะครับ
ของน้องผู้ชายนะสองร้อย เอาไซส์ใครคะสองร้อย สองร้อยน้องเสื้อดำสั่งแต่นานแล้วจ้ะ
สับจนเมื่อยมือใช่ไหมครับพี่
เออสับรวดเดียวร้อยโล
<laughs> รวดเดียว รวดเดียวจบ
เกือบเกือบร้อยโล
นะฮะ ดูนะครับทุกคนนะฮะกรอบนอกนุ่มในแบบ ฉ่ำจริงครับฉ่ำจริง ก็เป็น สูตรทางร้านเลยนะครับ ครับสองร้อยนะ
สองร้อยบาทครับ
ต่อไปเท่าไหร่คะสองร้อยของน้องเสื้อดำจ้ะ
ยังขึ้นไม่ทันยังขึ้นไม่ทันรอหน่อยครับรอหน่อย
โอนแล้วนะจ๊ะสองร้อย
ลูกค้ารอนะคุณลูกค้ารอหน่อยนะครับขึ้นไม่ทันขึ้นไม่ทัน
ขึ้นไม่ทันนะฮะทุกคน โอ้
<laughs> ลูกค้ารอหน่อยฮะดูบรรยากาศจะริมหาดฮะตรงข้ามมีที่นั่งสวยงามฮะมีเก้าอี้นั่งมีที่นั่ง ตรงข้ามไปผ่านนู้นได้นะฮะ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับลูกค้าขึ้นไม่ทันนะครับตอนนี้
ครับผมลูกค้า ขึ้นไม่ทันฮะ
ลงทอดแล้วนะฮะ
<laughs> ไปบอกเจ๊น้ำจิ้มหมดอ่ะไปบอกเจ๊ นั่งอยู่นี่
ครับ หมู
บอกเลย
กรอบอินดี้โปโก้นะครับก็ติดตามทางเพจพี่เขาได้นะครับเพจ Facebook ก็หมูกรอบอินดี้โปโก้นะครับเบอร์โทรร้านก็ศูนย์ เก้า แปด
เจ็ดแปดสองห้าสี่สองเก้า
ครับผมโทรมาสั่งโทรมาออเดอร์ล่วงหน้าได้นะครับทุกคน
ได้ฮะโทรมาจองไว้ได้ครับ
ครับ
มารับหน้าร้านได้เลยครับ ได้แล้วครับ ร้อนๆกับกรอบขึ้นมานะครับ ร้อนๆกับกรอบขึ้นมานะครับ ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขายนะครับหมูกรอบอินดี้โปโก้ ร้อนร้อนกรอบๆเลยคิวแรกเท่าไหร่จ๊ะ หนึ่งร้อยบาท
ไม่ร้อนไม่กรอบไม่ขาย
ครับ
ทอดขึ้นไม่ทันลูกค้าตอนนี้
ครับ
ถ้าเลยนิดหน่อยนี่คือพี่โปโก้นี่คือใจดีนะครับ นิดหน่อยนี่แถมอย่างเดียว
แถมอย่างเดียวครับไม่มีขาดมีแต่เกิน
ไม่มีขายมีแต่เกินนะฮะ
หนึ่งร้อยบาท
ต่อไปสองร้อยค่ะ โอนแล้ว
เออตัวนี้สองร้อยใช่ไหมครับพี่
สองร้อยบาทครับสามขีดกว่ากว่า
อ่า สามขีด
อันนี้เป็นชิ้นราวนมนะข้างในจะเด้งๆหน่อยอร่อยมากเลยชิ้นนี้
เป็นช่วงราวนม
เนื้อจะแน่นๆฮะ
นะฮะ
เนื้อจะแน่นมากเลยฮะ จับจนเขียงพังไปสี่ลูกแล้วครับเนี่ย
เปลี่ยนไปสี่อันแล้วใช่ไหมครับพี่โอ้โหตั้งแต่ขายมานะ
สี่ใบนะฮะเขียงเนี่ย ครับผม
โอ้โหเรียกได้ว่าสับไม่มีเวลาได้พักเนาะ
ไม่ได้พักเลย นี่ครับ
อ่าครับผมสองร้อยนะครับทุกคน
ครับผม
นะ
คิวต่อไปเท่าไหร่จ๊ะ เดี๋ยวขอลงหมูนี่ก่อน ทอดไปขายไปนะทอดไปขายไปนะครับน้ำมันใหม่ๆนะครับทุกวันที่น้ำมันสีคล้ำนี่เพราะว่าเราทอดมาก็เกือบร้อยโลแล้วครับ
อ่านะครับ อ่านะฮะ
ทอดมาเกือบร้อยโลครับ
ทอดไปขายไปนะครับน้ำมันเปลี่ยนใหม่ทุกวัน
น้ำมันเปลี่ยนใหม่ๆทุกวันเลย นะ อ่ะไปจัดดิไปจัดดิไปจัดดิ พี่ออกไปจัดคิวดิ สองร้อยนะจ๊ะ นี่ก็อีกสองร้อยบาทเช่นกัน
นะครับ ตอนนี้
เป็นบริเวณราวนมเหมือนเดิม
น่าจะใกล้จะหมดแล้วนะครับตอนนี้
ครับผม
อ่าถ้าลูกค้า หมดไปชุดนี้ก็น่าจะหมดแล้วผมว่านะ
ครับผมครับ
เต็มหน้าร้านเลยนะครับตอนนี้
ครับ ตอนนี้หมูขึ้นราคาเราก็ยังไม่ขึ้นราคายังเรายังขายราคาเดิมอยู่นะครับ
ยังขายราคาเดิมอยู่เนาะ
ราคาเดิมอยู่ ยังเกรงใจคุณลูกค้าอยู่
ยังเกรงใจลูกค้าอยู่เนาะ
<laughs> เพราะลูกค้าประจำเยอะมากลูกค้าประจำเยอะมาก
อ่านะครับ ครับ อยู่ด้วยกันนานๆนะพี่เนาะ
อยู่กันนานๆฮะอยู่กันนานๆคิวต่อไปเท่าไหร่ครับ
ครับผม
สองร้อยนะคะ
อ่า โอเคนะครับวันนี้ต้องขอบคุณพี่โปโก้มากเลยนะครับ
ครับผม
แหมนะครับ อ่า ด้านหน้านะครับก็เป็น
ขอบคุณมากตลอดถ่ายคลิปที่มาอัปเดตให้หมูกรอบอินดี้โปโก้นะครับ
ครับผม อ่านะครับ ก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็
ครับ
พี่โปโก้ก็เป็นพี่ชายน่ารักนะครับผมพ่อค้าพูดเพราะอัธยาศัยดีใจดี
ครับผม ครับ
ขายเหมือนแจก
ขายมาแจกครับ
<laughs> โอเคนะครับ
ครับผม
วันนี้ผมก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมนะครับก็ แวะมาเที่ยวพัทยาแวะมาอุดหนุนได้นะครับอยู่ที่ พัทยาหาดจอมเทียนซอยสิบเก้านะครับตรงข้ามกับ
ตรงข้ามสุดเขตทะเลเผาครับ
อ่าตรงข้ามกับร้านหมูกระทะสุดเขตทะเลเผา
ครับผม
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณพี่โปโก้มากครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีนะครับผมสวัสดีไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม